สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ จะมีน้ำย้อยนะครับ จากตรงนี้นะครับเนี่ย จะมีน้ำซึมๆออกจากตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำซึมเข้าไปในตัวเครื่องก็ ขดลวดก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะมาลื้อให้ดูครับว่าการเปลี่ยนซีลอะไรอยู่ยังไงนะครับ ก็จะเป็นการ ลื้อดูก่อนนะครับ ส่วนเรื่องอะไรที่มาเปลี่ยนก็ค่อยว่ากันนะครับ วิธีลื้อก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็อันดับแรก เปิดตรงนี้นะครับเพื่อน จะเป็นประแจเบอร์สิบนะครับ ตรงฝาหน้าเครื่องนี่ครับ จะเป็นเบอร์สิบนะครับเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่แต่รุ่นด้วยนะครับ ก็แต่ละรุ่นเบอร์ก็ไม่เหมือนกันครับ แนะนำให้ซื้อประแจไว้เป็นชุดดีกว่านะครับ ปัญหาก็คือเวลาน้ำมันหยดเข้าไปข้างในครับ เจอขดลวดขดลวดก็จะเสียหายได้นะครับ มอเตอร์ก็จะพังนะครับ ก็ จุดหลักของมันเลยครับ เด่นๆเลย น้ำย้อยนะครับ น้ำย้อยใส่มอเตอร์นะครับ แล้วก็ค่อยๆเคาะออกมาครับตรงนี้ อ่าเราก็จะเจอใบพัดเห็นไหม นี่เป็นฝา ตรงฝานี่ก็จะมี O-ring อยู่เห็นไหม O-ring เนี่ยถ้ามันเสียก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้ามัน O-ring บวมก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย แล้วก็เพื่อนๆดูสังเกตตรงนี้นะ เพื่อนๆเห็นบ่าตรงนี้ไหมเวลาใส่คืนน่ะ ให้มันอยู่ตรงนี้นะที่เดิมอ่ะ เนี่ย หรือว่า ก่อนรื้อนะ เวลาเพื่อนๆไม่แน่ใจนะ ก็ให้หาสีมา mark ไว้ก็ได้ mark ไว้ตรงนี้กับตรงนี้ เป็นการ mark ไว้ก็ได้เพื่อไม่ให้ไม่ให้มันลืมนะครับ ก็จะเป็นร่องพอดีอะไอ้ร่องตรงเนี้ย จะอยู่ตรงร่องตรงนี้พอดีนะครับเนี่ยเวลาใส่ก็อยู่ลักษณะนี้ เห็นไหมอันนี้จะเป็นลูกศรแรงๆแล้วลูกศรก็ ใบพัดก็จะหมุนมาทางนี้นะหมุน ถ้าหันหน้ามาทางนี้ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับใบพัดก็จะทำงานแบบตามลูกศรนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะถอดก็ mark ก็ได้ปากกา mark mark ไว้ mark ตรงนี้ก็ mark ตรงนี้ไว้ให้มันตรงกันนะครับ จากนั้นก็จะเจอใบพัดนะครับ จากนั้นเราก็ต้องถอดใบพัดก่อนก่อนนะครับเพื่อนๆวิธีถอดใบพัดก็ อันนี้ก็คือใบพัด ตอนนี้อาจจะโดนถอดมาแล้วครับ คือ โดนสกัดทิ้งไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆรอยบาดรอยสกัดเนี่ย แล้วดูข้างในเนี่ยจะมีลิ่มอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีลิ่มอยู่เห็นไหมก็ เวลาเปิดมาดูก็สังเกตดูนะนะว่าลิ่มอยู่ไหมถ้าลิ่มหลุด ถ้าลิ่มหลุดนะ ก็แสดงว่าหลุดหายโดนปั๊มน้ำไปกับท่อน้ำก๊อกน้ำนะครับ ถ้าลิ่มยังอยู่ก็คือโอเคนะครับเนี่ยถ้าลิ่ม ไม่อยู่ก็คือ ใบพัดหลวมแกนหลวมเลยนะครับเพื่อนๆก็อันดับต่อไปก็ต้องทำให้ใบพัดออกมาก่อนให้ได้นะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้อ่าน็อตตัวผู้นะครับใส่เข้าไปที่รูนะครับสองรูแล้วก็ทำเป็นตัวดูดกระทุ้งออกมานะครับเดี๋ยว เพื่อนไปดูกันครับว่า น็อตมันเบอร์อะไรนะผมก็ไม่รู้นะเบอร์อะไรผมขอวัดก่อนพอดี เป็นเศษน็อตที่ผมมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอวัดดูก่อนนะ เผื่อเพื่อนๆแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู กี่มิลนะครับตัวนี้ ประมาณ เกือบห้ามิลนะ นะ น็อตประมาณห้ามิล ความโตของน็อตอะรูนะแต่ละรูอาจจะไม่เท่ากันนะเพื่อนๆก็ต้อง ไปซื้อมานะครับ หรือว่ายกปั๊มน้ำอะตัวเนี้ยไปที่ร้านขายน็อตนะครับเพื่อไปเทียบน็อตครับเวลาซื้อมาก็ใช้ได้หลายรอบเลยนะครับตัวนี้ ผมก็คิดว่าจะใช้สเตอร์ดูดออกนะ จะได้หรือเปล่า ก็จะลองใช้สเตอร์รถอะดูดออก หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นครับ ไม่แน่ใจนะว่าสเตอร์รถนี้ได้ไม่น่าจะได้นะเนี่ย ก็พอดีดูทรงแล้วน่าจะได้โซ่นะครับเพื่อนๆ ผมเอาโซ่มาขลัดมากลัดกับ น็อตนะครับแล้วก็ขัดลงไปแบบนี้ ขัดลงไปลึกๆหน่อย แล้วผมก็จะทำการกระทุ้งนะครับเนี่ย เพื่อนเห็นหรือเปล่านะวันนี้ผมสเตอร์ไม่ได้นะผมก็หาโซ่ดีกว่า โซ่เล็กเนี้ยร้อยไปแบบนี้เลยเพื่อน เห็นไหม มันจะอยู่ประมาณนี้ อ่า ผมจะทำการนะครับ กระทุ้งโซ่ออกนะครับ อ่าแบบนี้ จะกระทุ้งโซ่ กระตุกออกมานะครับให้มันหลุดนะครับ ก่อนอื่นก็รอลื่นแกนก่อนนะเพื่อน รอลื่นแกนมันก่อน เดี๋ยวมันออกยากหน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมก็ จะกระตุกดูนะว่ามันจะออกหรือเปล่า อ่าออกง่ายนะครับเพื่อน ใช้ค้อนกระทุ้งออกอะไรก็ได้ แบบวิธีบ้านๆนะเพื่อน มันไม่แน่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้แกนน้ำตัวนี้ถ้ามัน เป็นสนิมนิดหน่อยก็เอาโซแนกนะครับพ่นเข้าไปข้างในนะครับ มันก็จะหลุดออกมาทั้งยวงแบบนี้นะ เห็นไหม ก็พยายามหาโซ่หาอะไรก็ได้แบบผมเนี่ยหรือว่าใครอาจจะมีไอเดียแบบอื่นนะ อันนี้คือผมได้พอดีผมไปเจอโซ่มาก็เอามาคล้องแล้วก็ดูดออกอย่างเงี้ยกระทุ้งออก เอาค้อนเคาะกระทุ้งออกอ่าแบบนี้ก็หลุดออกมาแล้วครับใบพัด ก็หมุนน็อตออกจากใบพัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีลิ่มอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมลิ่ม ถอดลิ่มเก็บไว้ก่อนนะครับ ลิ่มตัวนี้สำคัญมากนะ ถอดเก็บไว้ก่อน ลิ่ม เห็นไหม มันจะเป็นลิ่มเนี่ย ถอดเก็บไว้นะครับ จากนั้นมันจะมีชุดสปริงนะครับ ถอดออกมาเลยอันนี้จะเป็นแหวนรองครับด้านบนแล้วก็จะมีสปริงสปริง เทคนิคดูง่ายๆครับข้างล่างมันจะเป็นฐานใหญ่ใช่ไหมข้างบนจะเป็นเล็ก ใหญ่ล่างนะครับใหญ่ล่างเล็กบนนะครับสปริงนะครับใหญ่ล่างเล็กบน ใส่ลงไปประมาณนี้นะแล้วก็ไอแหวนตัวเนี้ย ถ้าซื้อมาใหม่มันก็จะอยู่เนี่ย เนี่ย แหวนตัวนี้ จะเข้ากับสปริงด้านบนด้านเล็กนะ ใหญ่นะครับอยู่ข้างล่างเล็กอยู่ด้านบนนะสปริงก็สวมลงไปจากนั้นมันจะมีกิ๊บล็อกนะครับใช้คีม คีมทางนะครับ ใช้คีมทางแทงเข้าไปนะครับ เห็นไหมเอ่ย ค่อยแทงแหวนออกมานะครับคิงทางแหวนกิ๊บล็อกนะครับ จากนั้นก็จะเจอชุดชุดซีล ชุดซีลก็ไม่ยากไม่ง่ายแล้วครับไม่ยากแหละ มันก็สามารถหนีบออกมาได้เลยนะมันจะเป็นแค่ชุดซีล โอเคครับชุดซีลออกมาแล้ว แล้วก็ข้างในก็จะเป็นบูทพลาสติกนะครับตัวหนึ่งขาวๆเห็นไหม มันจะเป็นบูทพลาสติก บูทพลาสติก เนี่ย ก็เพื่อนๆคว่ำลงมาก็ได้นะ มันจะเป็นบูทพลาสติกตัวนี้ครับใช้ได้อยู่นะครับเพื่อน บูทเพื่อเอาไปรองบาร์ข้างในนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้จะเป็น บาร์ บาร์เหล็กนะครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวทำการถอดชุดปั๊มออกมานะครับจะมีลูกยางอยู่ข้างในอีกตัวนะ ถอดน็อตสามตัวนี้ที่ยึดชุดปั๊มนะครับ กับมอเตอร์นะ ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นปั๊มน้ำตัวเก่าที่ผมเอามา test ชุด ขดลวดสตาร์ทเสียนะครับตัวนี้เพราะว่า เกิดน้ำรั่วนะครับเข้าไปข้างในแล้วก็ตอนใช้งานอ่ะมีควันขึ้นนะครับ มีควันขึ้นลงมาก็เลยทำให้เนี่ยขดลวดสตาร์ทมันเสียแล้วก็ สาเหตุก็คือน้ำมันรั่วครับ ใช้เบอร์สิบนะครับตัวทีเบอร์สิบก็ได้นะครับขันออกมานะครับ ยกขึ้นมาก็จะเป็นเหลือแค่มอเตอร์นะครับ แล้วก็น็อตสามตัวเก็บไว้นะครับ น็อตตัวผู้ตัวนี้สามตัวเก็บไว้ ข้างในก็จะเป็นซีลอีกตัวหนึ่งเป็นซีลเหล็กเป็นซีลยางนะครับ ก็จะมีซีลตัวสุดท้ายนะครับ ซีลยางที่เหลือก็จะเป็นบาร์เหล็กแล้วนะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยไม่มีอะไรแล้วข้างหลังก็ เป็นหน้าแปลนเหล็กแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบาร์เหล็ก อันนี้ก็จะเป็นซีลนะครับซีลตัวนี้อาจจะรั่วได้นะครับเนี่ย มันจะเป็นชุดของมันครับเวลาเราไปซื้อมานะครับเพื่อนๆประกอบด้วยซีลยางอะตัวน้อยสุดแล้วก็จะเป็นบูทพลาสติก คล้ายๆบูทพลาสติกหรือเปล่าตัวเนี้ยอ่าแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นซีล ตัวนี้ครับสวมลงไปแบบนี้ จากนั้นก็จะเป็นสปริงนะครับ สปริงแล้วก็แหวนนะครับเห็นไหม มันจะอยู่ประมาณนี้ครับสปริงแล้วก็แหวนแล้วก็อย่าลืมกิ๊บล็อกนะ ต้องเอาใบพัดออกก่อนนะเอาใบพัดออกเสร็จแล้วก็จะเจอเอาคีมทางนะครับหุบคีมหุบคลิปล็อกออกแล้วถึงจะเอาชุดนี้ออกได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ นี่ครับอะไรที่เอามาเรียงกันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะอยู่ในสุดก็เรียงมาจากในสุดมาหานอกสุดครับอาจจะเป็นริมนี่จะเป็นตัวล็อก เนี่ยกิ๊บล็อกนะครับตัวนี้จะล็อกกับร่องแกนตัวนี้เห็นไหม อ่าโอเคครับก็จบกันไปครับคลิปนี้ก็ ผมยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนของนะก็รื้อให้ดูก่อนครับ ส่วนวิธีใส่อะก็ไม่น่าจะไม่น่าจะยากแล้วครับเพื่อนๆอาจจะทำได้แล้วนะครับเพราะว่าถอดยังไงก็ประกอบคืนอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ